โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่มานะครับผมเป็นอีเวนต์การ์ดนะครับ อ่ามาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ผมว่าเป็นตัวอะไรนะครับ อ่าก็เป็น เอลโลนี่นะครับผมเป็น มีเวอร์ชั่น อีโว แล้วก็ตำนานนะครับผม โอเคครับ ก็น่าจะต่างกันที่เปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่า อันนี้ skill แรกนะครับ เมื่อตกพื้นที่หัวมุมโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้ง วงเวทนะครับผม แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างโดยตรงนะครับ โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณ ที่มีทีมที่เลือกนะครับ แล้วก็ก่อสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติ หลังจากนั้นเรียกฝ่ายตรงข้าม แบบสุ่มนะครับ ภายในแถวดังกล่าว แล้วก็มีเมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายสองครั้งนะครับผม ขึ้นไปในหนึ่ง turn โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังเกาะร้างสองครั้งนะครับ แล้วก็ skill ที่สอง เมื่อตกพื้นที่หัวมุมนะครับ โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของฉันนะครับ แล้วก็มี เพิ่มโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทอยลูกเต๋า double นะครับ แล้วก็เมื่อ ทอยเต๋า double สาม สาม turn นะครับผม โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะครับ อันนี้เป็นตัวตำนานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัว อี โว นะครับ ก็จะ skill เหมือนกันเลยนะครับผม แต่ว่าแตกต่างกันที่ เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตัวตำนานเนี่ยจะเป็น ส่วนตัวตำนานเนี่ยจะเป็น แปดสิบห้า นะครับ อ่า ตัว อี โว นี่จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ก็ วัตถุดิบก็ ใช้อย่างละสองชิ้นนะครับ โอ้โห ห้า เอส ห้าใบเลยเหรอ ต้อง อย่างละสิบชิ้นเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่านะ เดี๋ยว ขอดูก่อนนะครับว่า การ์ด อะไรออกยากที่สุดเนี่ย โอเคครับ น่าจะเป็น เอ หนึ่ง นะครับผม แล้วก็ A บวกสาม หนึ่งจุดสองสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ หนึ่ง นี่จะ สองจุดหกเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะออกง่ายกว่า เอ สาม อยู่ ต้องตามหา ต้องตามหาอย่างละสิบใบเลย มา โอเคครับมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่า เจ็ดพันแปดร้อย เพชรเนี่ย จะปิดหรือเปล่า ขอให้อวยทีนะครับ มา สองร้อย เพชรแรกครับผม โอ้โห เอ หนึ่ง ไม่มาเลยนะครับ มาครับ สองร้อย เพชรที่สอง อ่า เอ หนึ่ง มาหนึ่งชิ้นครับผม เอ หนึ่ง มาหนึ่งชิ้นนะครับ ต้องการ สิบ ชิ้นนะครับ เอ หนึ่ง โอ้โห ถือว่าหนทางยังอีกยาวไกลนะ เหลืออีกเก้าใบเลยนะ A บวกสามก็ยังไม่มานะครับ มาหน่อย โอ้โห มา เอ สาม ล้วนเลย เอ หนึ่ง มาหน่อย โอ้โห ยังเงียบอยู่ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง โอ้โห ไม่ออกเลยอะทุกคน จะมีลุ้นไหมเนี่ย เพิ่งได้มาใบเดียวเอง โอ้โห ผมขอเปิดของฟรีดูก่อนนะ เฮ้ย เมื่อกี้มีอะไรแวบๆอะ ไอเทมเหรอ อ๋อ น่าจะเป็น อันนี้แล้วก็กิจกรรมนะครับผม อ่า เราเริ่มทำกิจกรรมเลยแล้วกัน โอเค ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมขอเปิดของฟรีก่อน เพื่อ เอ หนึ่ง จะออกจากของฟรีนะครับ ออกยากซะเหลือเกิน โอ้โห เอ สี่ ออกมารัวๆเลยครับ เอ สาม A บวกสอง เอ สาม ออกโคตรยากอะครับทุกคน มา หมดไปพันกว่าแล้วนะเนี่ย โอ้โห ยังเงียบอยู่ โอ้โห ไม่ออกเลยทุกคน หมดไปจะสองพันแล้วนะเนี่ย หมดไปประมาณพันแปดแล้วครับ สองพันพอดี สองพันแล้วเพิ่งได้มาชิ้นเดียวเองอะ ถือว่าออกยากมากๆนะครับ เอ สาม ก็ยังไม่ออกเลย เอ้ยไม่ใช่ดิ A บวกสามก็ยังไม่ออกเลย ส่วน เอ หนึ่ง ก็ออกมาแค่ใบเดียว มาครับ ยังไงแล้วก็ตามต่อให้จบครับผม เผื่อมันฟุกนะ อ่า มาอีกหนึ่งใบแล้วครับผม สองใบละ ขาดอีกแปดใบนะ ตอนนี้คือ A บวกสามยังไม่โผล่มาเลย มา โอ้โห เอ สาม ตอนนี้หมดไป สองพันแปดร้อย แล้ว มาหน่อย ผมว่ามันน่าจะมีรวมด้วยนะ เอาหน่อยไว้เพื่อน โอ้โห นี่ใจคอนี่จะไม่ออกให้กันเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ออกยากมาก ขอ เอ หนึ่ง มา เอ หนึ่ง โอ้โห A บวกสามก็ยังไม่โผล่เลยนะครับ มาแต่สามกับสี่ มา โอ้โห A บวกหนึ่ง นึกว่า เอ หนึ่ง ตอนนี้ก็หมดไป โอ้โห สามพันละ สามพันแปดละ เอ สอง เอ หนึ่ง มา โอ้โห เอ สอง อีกแล้ว เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง A บวกสอง ขอเป็น A บวกสามไม่ได้เหรอ เกินไป หมดไป โอ้โห ตกใจหมดเลย ไม่มาเลย ของฟรีก็ไม่มาเลย มาหน่อย ออกแต่ เอ สอง อะไรครับเนี่ย ตอนนี้คือได้มาใบหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือต้องตามหาอีก ต้องตามหาอีก แปดใบนะครับ แล้วก็ A บวกสามอีกสองใบ เหลือเพชรอยู่ สี่พัน มา ต่อครับผม เผื่อฟุกได้ S บวกเลย มา โอ้โห A บวกสอง มา โอ้โห A บวกหนึ่ง A บวกสอง แต่ A บวกสามไม่ออกเลย อ่า A หนึ่งมาอีกหนึ่งชิ้นครับผม สามใบละ สามใบละ โอ้โห ยังไม่มา เหลือสามพันเพชรแล้ว มาหน่อย มาหน่อย โอ้โห ยังไม่มา เอ หนึ่ง มาหน่อย โอ้โห ยังไม่มา เหลือสองพันสี่แล้วนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เอ หนึ่ง มา เกินไป เหลือสองพันเพชรแล้วครับทุกคน เอ หนึ่ง เออ มาอีกหนึ่งชิ้นแล้วครับ จะครึ่งทางละ จะครึ่งทางแล้ว ขอเป็น S บวกเลยได้ไหม มา เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง อ่า A บวกสามก็ได้มา มาหน่อย โอ้โห ของฟรีไม่ออกเลยทุกคน โคตรลุ้นเลยอะ อีเวนต์จี อีเวนต์การ์ดทีไรนี่โคตรลุ้นเลย ออกยากซะเหลือเกิน โอ้โห สองพันเพชรสุดท้ายครับผม มาหน่อย มา โอ้โห A บวก A บวกสามไม่ยอมออกเลยนะครับ ออกแต่ A บวกหนึ่งกับ A บวกสองอะ มา เออ A บวกสามมาแล้วครับหนึ่งใบ มาขอเป็น A หนึ่ง A หนึ่งมา โอ้โห เพชรจะหมดแล้ว A บวกสามเพิ่ง อ่า มาอีกแล้วครับ หนึ่งใบครับ A บวกสาม ตอนนี้เราขาด A หนึ่งนะครับ A หนึ่งมา โอ้โห เหลือหกร้อยเพชรละ A หนึ่งมา สี่ร้อยเพชรสุดท้ายแล้วนะ A หนึ่งมา โอ้โห ยังไม่มาทุกคน ตื่นเต้นว่ะเฮีย ขาด A หนึ่ง ขอมาแบบรัวๆเลยได้ไหม A หนึ่ง ต้องไปตามหาอีกกี่ใบวะเนี่ย ไม้ชื่นใจอีกสักใบหน่อยมา อีกสักใบมา อีกสักใบมา อีกสักใบ โอ้โห มีแต่เยอะๆทั้งนั้น ตอนนี้เราเพิ่งได้มาสี่ใบนะครับผม แต่ว่า เอ สาม เราได้ครบแล้ว ตอนนี้ขาดอีก โอ้โห เอ หนึ่ง หกใบเลยนะ ยังไม่ครึ่งทางเลยอะ เพชรจะหมดแล้วอะทุกคน มาไหม โอ้โห ไม่มา จะมาไหม โอ้โห หมดไป เจ็ดพัน เท่าไหร่เนี่ย หมดไป เจ็ดพันแปด ได้มาสองใบ ได้เอสมาสองใบ โอ้โห ขาดอีกตั้งหกใบอะทุกคน จะไปหาเพชรที่ไหนเนี่ย โอ้โห ขาดอีกตั้งหกใบต้องตามหา เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีรวมหรือเปล่า อ่า มีรวม มีรวมด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เอาไว้ผมจะไปรวมหา S อีกแล้วกัน โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม หมด หมดไป เจ็ดพันแปดร้อย เราได้ A เอ หนึ่ง มา สี่ใบนะครับ แล้วก็ เอ สาม เราก็ได้ครบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ใครจะทำก็ดูคลิปนี้เป็นแบบอย่างนะครับ <laughs> หมดไป เจ็ดพันแปดร้อย ได้ A มา เอ หนึ่ง มาสี่ใบ แล้วก็ เอ สาม มาสองใบ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอีเวนต์หน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ